ทีน่าจะยาวไปไหน
หลักอะไร
Seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fourteen มีสองตัวเอาตัวหนึ่งฝากไว้ข้างบนที่เหลือสิบป้าป้าไฟตัวนี้เขียนสวยมากเหมือนผู้ใหญ่เขียนเลยเนี่ย
ค่ะเอาต่อค่ะต่อเร็วๆสวยสวยมากค่ะสวยมากอ่ะหลักอะไรคะ
สวย สวยมาก
ต่อไป
ละสิบ
เออเอาเลย
Six seven eight nine ten eleven eleven มีสองตัวตั้งหนึ่ง หลักสิบหลักเหลือร้อย ร้อยต่อไปเหลือร้อย
หลักอะไรเอออ่ะอ่ะเริ่มเลยเร็ว
ร้อย Five five six seven eight nine
โอเคพูดด้วยคำตอบอะไรคะ What your answer is
Nine hundred ไม่จะได้เรื่องเนี่ยแล้วแต่นะแต่นะ
nine hundred อะไร
nine hundred and fourteen
โอ้เก่งมากค่ะ
เหมือนเมื่อวาน